นักเรียนคะเรามาพบกับการเรียนวรรณคดีลำนำในบทที่สองต่อเลยนะคะ บทที่สองนะคะ ชื่อเรื่องว่า มาเล่นกันไหม นะคะ มาเล่นกันไหม นักเรียนอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ มา เล่น กัน ไหม อีกครั้งนะคะ มา เล่น กันไหม ยากไหมเอ่ยถ้ายากน้องอ่านตามคุณครูก็ได้นะคะ เล่น เป็น ลูกไก่ เล่นเป็น ลูกไก่ เดิน ตามแม่ไป คุยเขี่ย หากินอันนี้อ่านว่าคุยเขี่ยนะคะคุย เขี่ยหากิน เธอเป็น ลูกไก่ ฉัน เป็น แม่ไก่ เดินตามกันไป ทำมาหากิน ต่อไปนะคะจะเป็นเพลงร้องเล่นนะคะ กุ๊กกุ๊กไก่นะคะกุ๊ก กุ๊กไก่ กุ๊ก กุ๊กไก่ เลี้ยงลูก จน ใหญ่ตัวนี้อ่านว่าใหญ่นะคะ ไม่มีนม ให้ ลูก กิน ลูก ร้อง เจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็ เรียกไป คุยดิน ทำมา หากิน ตามประสาไก่เอ่ย อีกครั้งหนึ่งนะคะ กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็ เรียกไป คุยดิน ทำมาหากิน ตามประสาไก่เอ่ย